วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี จะได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบลราชธานีเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ พยากรณ์อากาศอุบลราชธานีอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรง ความเร็วลม สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้พี่น้องได้ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง รวมถึงระวังอันตรายจากลมแรงไว้ด้วยนะครับ สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อุบลราชธานีเฉลี่ย สี่สิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในระดับไม่เกินมาตรฐานและอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตามปกติ ผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ หากมีอาการไอหายใจลำบาก ระคายเคืองตาควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพบจุดความร้อนเกิดขึ้น สิบเก้า จุด ในพื้นที่อำเภอศรีเมืองใหม่ ห้า จุด เขตสปก.สอง จุด ป่าสงวนแห่งชาติ สาม จุด อำเภอโขงเจียม สี่ จุด ป่าอนุรักษ์ สอง จุด ป่าสงวนแห่งชาติ สอง จุด อำเภอเขื่องใน หนึ่ง จุด เขตสปก.อำเภอกุดข้าวปุ้น หนึ่ง จุด ป่าสงวนแห่งชาติ อำเภอม่วง สามสิบ หนึ่ง จุด เขตสปก.อำเภอโพไซ สอง จุด เขตสปก.หนึ่ง จุด และชุมชน หนึ่ง จุด อำเภอสิรินธร หนึ่ง จุด ป่าอนุรักษ์ และอำเภอนาตาล สี่ จุด เขตสปก.สาม จุด และชุมชน หนึ่ง จุด ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีได้ประกาศกำหนดช่วงเวลาห้ามเผาเด็ดขาด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก และประกาศวิธีการปฏิบัติตัวของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า เกินค่ามาตรฐาน ก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนชาวอุบลราชธานี ลดการเผา งดการเผาและร่วมป้องกันการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดการก่อเกิดฝุ่นมลพิษ ทั้งภาคเกษตร อุตสาหกรรมก่อสร้าง ในครัวเรือนและการจราจรอย่างสม่ำเสมอด้วยครับ สำหรับอุบัติเหตุทางถนนอุบลราชธานีวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ผู้บาดเจ็บ ห้าสิบเก้า ราย ไม่มีผู้เสียชีวิต ยอดบาดเจ็บสะสม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองพันหกร้อยสามสิบสาม ราย เสียชีวิตสะสม สามสิบแปด ราย ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังการใช้รถใช้ถนนนะครับ ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ หมั่นดูแลตรวจสอบสภาพรถให้ดี ก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และในชุมชนขับขี่ไม่เกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตามที่ป้ายจราจรกำหนด พร้อมตรวจสอบ ต่อพรบประกันประกันภัยรถอย่างต่อเนื่อง หากเกิดอุบัติเหตุใดๆจะได้รับค่าชดเชย เพื่อตัวท่านเองครอบครัวและผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ ที่ผมได้พูดถึง ในส่วนของ สถานที่น่าสนใจของอำเภอบุณฑริกนะครับ ที่ไปตรวจเยี่ยมมานะครับ ผมก็ขออนุญาตที่จะได้นำเสนอ อีกอำเภอหนึ่งนะที่อยู่ใกล้เคียงกันก็คืออำเภอนาจะหลวยนะครับ ความเป็นมาของอำเภอนาจะหลวยนะครับ อำเภอนาจะหลวยก็เป็นอำเภอหนึ่งที่อยู่ทาง ด้านใต้ของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นาจะหลวยนั้นเดิมเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอเดชอุดม ซึ่งเป็นถิ่นของจะรวย ซึ่งเป็นภาษาส่วย ภาษาไทยเรียกว่ากระจ้อน ซึ่งมีลักษณะคล้ายกระแตนะครับ ต่อมากระทรวงมหาดไทยได้ประกาศกำหนดแบ่งท้องที่อำเภอเดชอุดม จัดตั้งตำบลนาจะหลวยออกเป็นกิ่งอำเภอนาจะหลวย เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบหก โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นต้นไป ซึ่งแบ่งออกเป็น สาม ตำบล ก็คือตำบลนาจะหลวย ตำบลพรสวรรค์ และตำบลโนนสมบูรณ์ ต่อมาได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นอำเภอนาจะหลวย เมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ การตั้งถิ่นฐานเมื่อไรปรากฏ หลักฐานแน่ชัด ราษฎร การตั้งถิ่นฐานก็ไม่ได้ปรากฏหลักฐานแน่ชัดนะครับ ราษฎรประกอบอาชีพด้านการเกษตรนะครับ หาของป่าตัดไม้เลี้ยงชีพ นับถือศาสนาพุทธ มีความเชื่อเรื่องภูตผีเจ้าป่าเจ้าเขา ภาษาที่ใช้สื่อสารคือภาษาลาว อีสาน มีภาษาส่วยในเขตบ้านนวลเจริญ บ้านแก้งเรือง บ้านแก้งขี้เหล็ก บ้านทุ่งเงิน ปัจจุบันร้อยละแปดสิบของประชาชน เป็นราษฎรที่อพยพมาจากพื้นที่ต่างๆ เช่น จากอำเภอม่วงสามสิบ อำเภอเดชอุดม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดศรีสะเกษ และจังหวัดอำนาจเจริญ วิสัยทัศน์ของอำเภอนาจะหลวยนะครับ ชุมชนเข้มแข็ง เกษตรมีศักยภาพ การท่องเที่ยวเชิงนิเวศ คำขวัญอำเภอนาจะหลวยครับ นาจะหลวยรวยน้ำใจ ถิ่นวัฒนธรรมไทยสี่เผ่า เทพเจ้าภูหมักจอง เนืองนองน้ำตกถ้ำปูเดลนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวครับ อยู่ในคำขวัญเช่นเดียวกันครับถ้ำปูเดลน้ำตกถ้ำปูเดลนะครับ ก็สถานที่ท่องเที่ยวของ อำเภออำเภอนาจรวยก็มีสถานที่ท่องเที่ยว มากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติ นะครับ มีอยู่ หลายแห่งด้วยกันนะครับน้ำตกห้วยหลวงนะครับหรือว่าน้ำตกถ้ำบักเดลนะครับ ก็จะเป็นน้ำตกนะครับที่สวยงามนะครับ แล้วก็ มีคนไปเยี่ยมชมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง ที่ไม่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดก็คือช่วงกรกฎาคมถึงพฤศจิกายนจะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ระดับน้ำตกก็เฉลี่ยประมาณ ห้าสิบเอ็ดถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเป็นหน้าร้อนนะครับเมษาถึงมิถุนาก็ประมาณ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเป็นช่วงเวลาประมาณนี้นะครับเดือนกุมภามีนาก็ระดับน้ำตกประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ น้ำตกห้วยหลวงหรือน้ำตกบักเดลนะครับ ก็ตั้งอยู่กลางป่าสมบูรณ์ไหลตกจากหน้าผาสูง สี่สิบห้า เมตร ถือได้ว่าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุด สูงที่สุดและงดงามที่สุดของภาคอีสานตอนล่าง ไหลตกจากหน้าผาสูงชันลงสู่แอ่งน้ำใหญ่ และลานหินหาดทราย ด้านล่างมีบันไดทางลง จากศาลาชมทิวทัศน์ สู่น้ำตกด้านล่างนะครับ จุดที่สองก็คือแก่งกะเลานะครับ แก่งกะเลาก็เป็นแก่งหินกลางลำธารห้วยหลวงที่มีธารน้ำไหลแผ่กว้างไปตามลานหิน บรรยากาศร่มรื่นด้วยพันไม้นานาชนิด และหมู่ผีเสื้อที่บินว่อนทั่วบริเวณเหมาะแก่การศึกษาธรรมชาติและลงเล่นน้ำ อยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูจองนายอย ประมาณ สองกิโลครึ่ง การเดินทางสะดวกรถยนต์สามารถเข้าถึงได้ นักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวน้ำตกห้วยหลวง สามารถจะแวะเที่ยวชมแก่งกะเลาด้วยครับ จุดที่สามก็คือน้ำตกโอนละออนะครับ ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่สาม ตำบลนาจะหลวย อำเภอนาจะหลวย มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศสปป.ลาว และ ราชอาณาจักรกัมพูชานะครับ พื้นที่ป่า อยู่ในส่วนหนึ่งของเทือกเขาพนมดงรัก ประกอบด้วยภูเขาเล็กภูเขาน้อยมากมาย เช่น ภูจองนายอย ภูจองน้ำซับ ภูจองภูจันแดง ภูพลานสูง ภูพลานยาว เป็นต้น มีสภาพป่าสมบูรณ์ สภาพธรรมชาติที่สวยงามและมีสัตว์ป่าชุกชุม มีเนื้อที่ประมาณ หกร้อยแปดสิบหก ตารางกิโลเมตรครับ ต่อไปครับก็จะเป็นวัด ภูพลานสูงครับ วัดภูพลานสูงก็จะเป็นวัดในสังกัดของคณะสงฆ์มหานิกาย สถานที่ตั้งวัดอยู่บนยอดเขาพลานสูงเทือกเขาภูจองห่างจากอำเภอนาจรวยไปทางทิศตะวันออกประมาณ สี่กิโลเมตร มีพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เสด็จอุบัติเกิดขึ้นที่วัดภูพลานสูง พุทธศาสนิกชนที่ทราบข่าว ต่างพากันมากราบสักการะ อย่างไม่ขาดสายครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้แก่พระบรมสารีริกธาตุพระสรีรังคาร พระคัมภีร์โบราณ พระเขี้ยวฝางพระพุทธโลหิตธาตุ รอยพระพุทธบาทเบื้องขวารอยพระพุทธหัตถ์นะครับ จุดต่อไปครับเจดีย์หลวงปู่มั่นทัตโตวัดนวลเจริญหมู่ที่เจ็ด ตำบลบ้านตูมนะครับ จุดต่อไปครับวัดป่าโนนนิเวศตั้งอยู่บ้านห้วยชันเหนือหมู่ที่สิบสามตำบลนาจะหลวย เป็นวัดป่าสายวิปัสสนา วิปัสสนากรรมฐานมีพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าและอัฐิของหลวงปู่ชื่อดังนะครับ มีพระพุทธรูปปูนปั้นสูงแปดเมตรยาวสามสิบสองเมตรใหญ่ที่สุดในภาคอีสานด้วยนะครับ แล้วก็มีแก่งยางหรือเขื่อนยางนะครับ นะครับ เอ่อนะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านแก่งขอหมู่ที่หกตำบลพรสวรรค์ ช่วงเดือนกรกฎาคมถึงธันวาคมน้ำจะมีปริมาณมาก นักท่องเที่ยวจะนิยมมาเที่ยวเล่นน้ำในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมนะครับ อันนี้ก็เชิญชวนพี่น้อง อ่าผู้ฟังนะครับถ้ามีโอกาสก็แวะไปอำเภอนาจะหลวยครับมีสถานที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติมากมาย น่าชมอย่างยิ่งครับ ในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ในการประชุมกรมการจังหวัดในวาระก่อนการประชุมกระผมได้มอบสมุดภาพ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีกระทรวงมหาดไทย คือในช่วง หนึ่งร้อยสามสิบ ปีระหว่าง สองสี่สามห้า ถึง สองห้าหกห้า นะครับ ซึ่งเป็นเล่มที่สองนะครับให้แก่รองผู้ราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยในส่วนภูมิภาคและในอำเภอทุกอำเภอ ในโอกาสการสถาปนากระทรวงมหาดไทยครบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทรวงมหาดไทย ได้จัดกิจกรรมต่างๆเป็นการพิเศษเพื่อร่วมน้อมรำลึกถึงพระกรุณาและคุณูปการอเนกอนันต์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ เสนาบดีกระทรวงมหาดไทยพระองค์แรก โดยได้จัดทำสมุดภาพ หน หนึ่งร้อยสามสิบ ปีกระทรวงมหาดไทย สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เล่มสอง เพื่อรวบรวมเรื่องราวอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ตลอดจนเอกสารสิ่งพิมพ์ที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทย ในการนี้กระทรวงมหาดไทยได้มอบสมุดภาพ หนึ่งร้อยสามสิบ ปีกระทรวงมหาดไทย เล่มที่สอง ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยในภูมิภาค และในอำเภอทุกอำเภอ ได้นำไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์เรื่องราวอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ของกระทรวงมหาดไทยแก่บุคลากรในสังกัด เพื่อปลุกจิตสำนึกและสร้างแรงบันดาลใจในการปฏิบัติราชการต่อไปครับ หลังจากนั้นผมได้มอบประกาศนียบัตรให้แก่คณะวงดุริยางค์โรงเรียนลือคำหารวารินชำราบ ที่ได้ร่วมบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีรับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จมาทรงประกอบพิธีตัดหวายลูกนิมิตอุโบสถ ณ วัดป่านานาชาติในวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะครับ ก็มีการมอบใบประกาศเพื่อเป็นการ ให้เกียรติแล้วก็เป็นการขอบคุณคณะครูและนักเรียนโรงเรียน ลือคำหารวารินชำราบนะครับ หลังจากนั้นครับในการประชุมกรมการจังหวัดครับ จังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ประกาศวาระสำคัญของจังหวัด ในการจัดกิจกรรม สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี รุ่งเรืองเมืองธรรม ด้วยจังหวัดอุบลราชธานีได้ ถูกยกฐานะจากบ้านเจระแมขึ้นเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยประเทศราช เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบห้า โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีครบรอบการสถาปนาจังหวัด อุบลราชธานีครบ สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ของจังหวัด อุบลราชธานี ที่ผู้ปกครองเมืองและประชาชนชาวจังหวัด อุบลราชธานีทุกยุคทุกสมัยได้ร่วมกันพัฒนาเมืองจนเจริญรุ่งเรืองมาถึงปัจจุบัน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ จังหวัดจึงกำหนดดำเนินกิจกรรมในทุกมิติโดยบูรณาการ การดำเนินงานของทุกภาคส่วน และประกาศเป็นวาระสำคัญของจังหวัดภายใต้ชื่อกิจกรรม สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี อุบลราชธานี รุ่งเรืองเมืองธรรม สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี คือการครบวาระการก่อตั้งจังหวัดอุบลราชธานีครบ สองร้อยสามสิบเอ็ด ปี ในปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก รุ่งเรือง คือความเจริญรุ่งเรืองของจังหวัดอุบลราชธานีจากอดีตสู่ปัจจุบัน เมืองธรรมก็คือเมืองแห่งธรรมะ เมืองแห่งวัฒนธรรม และเมืองแห่งธรรมชาติ ตามนัยยะดังนี้ครับ เมืองแห่งธรรมะเป็นสถานที่กำเนิดและปฏิบัติของพระเถระที่มีชื่อเสียงและมีศาสนสถาน หรือวัดที่สวยงามเป็นจำนวนมาก เมืองแห่งวัฒนธรรม มีงานประเพณีแห่เทียนพรรษาที่ยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงในระดับประเทศ และระดับโลกและวัฒนธรรมประเพณีอื่นๆที่งดงาม เมืองแห่งธรรมชาติ มีทรัพยากรทางธรรมชาติและสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามหลากหลาย โดยจังหวัดอุบลราชธานีได้บูรณาการร่วมกับภาครัฐ เอกชน สถานศึกษา และภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ขับเคลื่อนกิจกรรมทางวัฒนธรรมประเพณี กิจกรรมทางศาสนา กิจกรรมการท่องเที่ยว กิจกรรมด้านศิลปะวิชาการการกีฬาที่จะมีขึ้นให้ประชาชน และนักท่องเที่ยวได้เที่ยวได้ตลอดปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ครับ ในช่วง เที่ยงนะครับของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ กระผมได้ก็เป็นประธาน ในการเปิดงานช็อปของเด่นกินของดีที่มาระแม ครั้งที่ สิบสาม ณ บริเวณตลาดมาระแม ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งมีหน่วยงานเจ้าภาพได้แก่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือททท.สำนักงานอุบลราชธานีเป็นเจ้าภาพจัดงานครับ ซึ่งได้รับความสนใจจากบุคลากรหน่วยงานราชการ และประชาชนทั่วไป เดินทางมาเยี่ยมชมและเลือกซื้อสินค้าภายในงาน โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาคราชการและองค์กรภาคเอกชน หมุนเวียนกันเป็นเจ้าภาพ เพื่อจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน เพื่อให้งานช็อปของเด่นกินของดีที่มาระแม เป็นช่องทางการตลาดที่ยั่งยืนในการเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานราก ให้มีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองเกิดการสร้างอาชีพ มีการกระจายรายได้สู่ชุมชน และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่เกษตรกร และผู้ประกอบการรายย่อยในจังหวัดนะครับ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่สร้างความร่วมแรงร่วมใจในการทำงานของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในการจัดงาน เป็นอีกหนึ่งในเครื่องมือคุณภาพในการเพิ่มรายได้และพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้เข้มแข็ง เนื่องจากเป็นการเชื่อมโยงสร้างช่องทางการตลาดให้แก่ผู้ประกอบการกลุ่มเกษตรกร และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตและผู้จำหน่าย สินค้าเกษตรสินค้าเด่น และผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ของจังหวัดนะครับ ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นและยังเป็นการประชาสัมพันธ์สร้างภาพลักษณ์ที่ดี รวมทั้งเป็นการส่งเสริมสร้างกระแสการบริโภค สินค้าเกษตรอินทรีย์ สร้างเครือข่ายผู้ผลิตและผู้บริโภคสินค้าเกษตรอินทรีย์ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพอเพียง เอส อี ดี แซด อุบลราชธานีด้วยโมเดลเศรษฐกิจใหม่ บี ซี จี ซึ่งเป็นการดำเนินงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เช่นเดียวกันครับ กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์วรภัย เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาประสิทธิภาพในการบริหารจัดการ การจัดทำแผนพัฒนากลุ่มจังหวัด ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมบ้านสวนคุณตากอล์ฟแอนด์รีสอร์ท จังหวัดอุบลราชธานี กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสอง ได้จัดทำแผนพัฒนากลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกำหนดวิสัยทัศน์ อุตสาหกรรมเกษตรแปรรูปและเกษตรอินทรีย์เพิ่มมูลค่า การท่องเที่ยวเชิงคุณภาพ การค้าชายแดนได้มาตรฐานสากล มีประเด็นการพัฒนาจำนวน สี่ ประเด็น ได้แก่ หนึ่ง การส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ การค้าการลงทุน และการท่องเที่ยว สอง การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม สาม การสร้างการเติบโตบนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และ สี่ การเสริมสร้างความมั่นคง ซึ่งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ได้เข้าตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพ โดยกลุ่มเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ในการอบรมครั้งนี้ก็ประกอบด้วยผู้บริหารข้าราชการเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ในจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร และอำนาจเจริญนะครับ ซึ่งเป็นกลุ่มตะวันออกเอ่อเฉียงเหนือตอนล่างสองนะครับ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานจังหวัด เจ้าหน้าที่สำนักบริหารยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัด รวมจำนวน หนึ่งร้อย คน โดยได้รับอนุเคราะห์วิทยากรในการบรรยายให้ความรู้จาก สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ห้า สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน สำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ สถาบันวิจัยยุทธศาสตร์ และประสานความร่วมมือเพื่อพัฒนาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สำนักงานคลังจังหวัดอำนาจเจริญ และสำนักงานคลังจังหวัดอุบลราชธานีครับ วันนี้รายการหมดเวลาแล้วครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานี หนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง